หากท่านกำลังตามหาชาบูหมาล่าที่ตักชั่งจ่ายตามน้ำหนักที่กินไปจริงๆที่จริงไปกว่านั้นก็คือโคตรแซ่บหอมและนัวของแท้ในจังหวัดอุดรธานีที่มีราคาย่อมเยาเพียงขีดละ
และ
29 บาท ซึ่งฟรีทั้งน้ำซุปแซ่บๆหรือจะกินแบบแห้งเขาก็ผัดให้ฟรีและโคตรหอมและน้ำจิ้มที่โคตรดีและฟรีอีกต่างหากร้านที่ว่านี่ก็คือสไตล์ซุปหมาล่าทั่งร้านก็โคตรสะอาดสะอ้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มเดี๋ยวพิกัดทางไปร้านผมจะบอกอีกทีท้ายคลิปนะครับอาหารสดและผักเขาก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเริ่มจากทุกท่านเลือกตักของที่จะกินตามใจชอบซึ่งทุกอย่างนี้ราคาเท่ากันหมดก็คือขีดละ
ให้ ชอบ
29 บาทขั้นต่ำ2ขีดก็คือ
ตัก
58 บาทเสร็จก็ยื่นให้พนักงานที่เคาน์เตอร์เลยนะครับให้เลือกน้ำซุปหรือว่าจะกินแบบผัดแห้งในขั้นถัดไป
บาท เขาจะ
มีหม่าล่าน้ำข้น ซุปกระดูกหม่าล่าน้ำใส แล้วก็ผัดแห้งค่ะ
สั่งเสร็จเขาจะให้แท่งอัศจรรย์ที่สั่นได้มาเอาไว้เตือนว่าอาหารเสร็จแล้วระหว่างที่รอเราก็ไปตักน้ำจิ้ม
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้สูตรสำเร็จของทางร้านค่ะ
เขาก็มีน้ำจิ้มสูตรสำเร็จของทางร้านซึ่งแซ่บมากอยู่แล้วนะครับหรือว่าท่านจะปรุงรสตามใจชอบได้เลยผมเองเพิ่มผงพริกหม่าล่านิดนึงน้ำมันพริกหม่าล่าน้ำมันกระเทียมคนให้เข้ากันแค่นี้ก็อร่อยเหาะแล้วใครไม่สะดวกไปกินที่ร้านก็สั่งที่
ตัว ล่า
Grab และ LINE MAN พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับสั่งไปกินที่บ้านกันชิวๆก็ได้เหมือนกันนะครับแท่งอัศจรรย์สั่นเตือนผมแล้วไปเอาอาหารก่อนเด้อ
ปา
ได้ถ้วยเบิ่มเลยนอกจากจะน่ากินแล้วกลิ่นก็โคตรหอมเลยนะครับถ้วยนี้ผมสั่งแบบน้ำซุปหม่าล่าน้ำข้นนะครับน้ำซุปเขามีความกลมกล่อมครบรสอร่อยถูกปากผมมากๆอยากให้ทุกคนได้ลองนะครับหรือจะจ้ำกินกับน้ำจิ้มที่ปรุงรสมาก็อร่อยถึงใจหอมน้ำมันกระเทียมเตะจมูกมากหรือจิ้มกินน้ำจิ้มสูตรปกติของทางร้านก็อร่อยไม่แพ้กันน้ำซุปเขาเข้าไปอีกทีนึง
Okay. หอม หรือ สด
โคตรโล่งคอน้ำซุปกระดูกหมูของเขาก็นวลนัวละมุนลิ้นดีมากตักทุกอย่างเข้าปากพร้อมกันก็ perfect เลยแบบผัดแห้งของเขาผมชอบเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่าหอมกลมกล่อมมากแนะนำให้เลือกเส้นเหมือนในคลิปนะครับก็คือเส้นมันเทศหนึบและมันม่วงหนึบแห้งของเขาแซ่บอีหลีนะถูกใจผมหลายเอาชิมให้ดูอีกทีหนึ่งทีนี้มาดูพิกัดร้านกันนะครับผมจะเริ่มจากวงเวียนกรมหลวงประจักษ์ให้ทุกท่านเลือกตรงไปที่ถนนทหารผ่านประตูมราชภัฏตรงไปอีกนิดนึงจะเจอแยกไฟแดงและด้านซ้ายจะเป็นไพศาลอิเล็กทรอนิกส์ให้ชะลอรถเลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงไฮเทคตรงไปอีกไม่ไกลจะเจอร้านสไตล์ซุปอยู่ทางซ้ายมือ
แบบ ผัด ครับ บาท รถ